สวัสดี สบายดีเพื่อนๆ FC สู่ผู้สู่คนเนาะ สวัสดียามแลงๆ มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดก็เลยมาถ่ายบรรยากาศในบ่อปลาเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้เพิ่นน่าสิปลูกแบบแปลงผักพวกการเกษตรเนาะเพื่อนๆ ที่ว่าคลิปก่อนที่บ่าวบ้านนาเคยมาถ่ายเนาะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็เป็นแปลงผัก แปลงผักเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็อาจสิเป็นเลี้ยงปลา ช่วงนี้บ่าวบ้านนาก็บ่ได้ออกข้างนอกเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็เลยว่ามาถ่ายมุมนี้ให้เบิ่ง เดี๋ยวรอมาเบิ่งตอนที่ว่าเพิ่นลงเครื่องปลูกเครื่องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่ ตอนนี้เห็นเพิ่นปรับที่แล้ว ก็น่าสิเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ นั่นก็สิมีไม้เพิ่นมาวาง ส่วนนี้เพิ่นก็สิปลูกเป็นต้นกล้วย ต้นมะละกอ เครื่องปลูกหลายอย่างเนาะเพื่อนๆ เนาะ ข้างๆ นะก็เป็นโรงงานของบ่าวบ้านนาออนทัวร์ แล้วก็เป็นข้างๆ โรงงานเนาะ บ่าวบ้านนาก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC สู่ผู้สู่คน มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์ แล้วเนาะ หลังจากนี้บ่าวบ้านนาก็บ่ค่อยได้ออกข้างนอกเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็เลยว่ามาอยู่นี่ก็เป็นบ้านหลังบรรยากาศของสวนผักสวนครัวเนาะ ที่ว่าโรงงานข้างๆ โรงงานบ่าวบ้านนาที่เพิ่นอันนั้นกันอยู่ เพิ่นปลูกกันอยู่ผักสวนครัว เกี่ยวกับการเกษตร เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิพามาเลาะเบิ่งเนาะ โอเค เพื่อนๆ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ โอเคครับ เฮาไปเบิ่งบรรยากาศในยาวกันเลยเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศสวนและบ่อที่เพิ่นเฮ็ดกัน ว่าได้หลายปานใดเนาะเพื่อนๆ เนาะ โอเค เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันยาวๆ ไปเลย ที่แบบนี้เนาะเพื่อนๆ ที่แบบนี้ถ้ามีตามบ้านนอกเฮาคือว่า ถ้ามันอยู่มันมีแบบนี้ โอ้โห พอดีเลยเนาะ เอาไว้ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา อันนี้น้ำคือว่ามันสิมีตลอดเลยเนาะ น้ำแถวนี้ มันก็เป็นบ่อที่ใหญ่ มันเป็นน้ำที่มีเนาะ ถ้าเป็นบ้านนอกเฮามีแบบนี้ก็คงดีเนาะ บ่ต้องมาทำงานกรุงเทพฯ หรือว่าทำการเกษตรได้ เดี๋ยวตอนเพิ่นปลูก บ่าวบ้านนาสิมาเบิ่งเนาะเพื่อนๆ เนาะ ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่ รอเบิ่งผลงานเนาะ ส่วนน่ะก็เป็นสวนผักเนาะเพื่อนๆ ผักสวนครัว ผักออร์แกนิกพวกนี้ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิมาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเดินไปบ่อนั้นก็คือ นั่นก็สิเป็นบ่อปลา ตอนเดินบ่าวบ้านนาก็ <laughs> สิบ่นั่นปานใดเนาะ เนื่องจากว่ามันบ่ได้ถือไม้กันสั่นมา ก็เลยเอามือมาจับเอา โอเค เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ นี่เนาะเพื่อนๆ น้ำเนี่ย อู้ อย่างลึกเลยเพื่อนๆ เอ้ย นี่คักๆๆ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลานิล เลี้ยงปลาสะโดหยังเนี่ยไว้ขายนะ อู้ สุดยอดเลยเพื่อนๆ นี่ เพราะว่าเลี้ยงปลาไว้ขายมันก็แน่นอนเลยเนาะเพื่อนๆ ถ้าเป็นที่แบบนี้อยู่บ้านนอกเฮานี่ ที่ว่ามันเก็บน้ำ ที่บ้านนอกก็มีแหละเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ามันสิมีน้ำแบบนี้มันคงหาได้ยากเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตามบ้านนอกเฮา ตามต่างจังหวัดเฮา แต่ว่าอยู่ทางกรุงเทพ ทางปทุมธานี ทางเขตปทุมนี่น้ำมันสิมีแบบนี้หลายเนาะเพื่อนๆ เนาะ คือว่าน้ำมันบ่แห้ง ถึงสิมีส่ำนี้มันก็อยู่ได้ บ่คือบ้านนอกเฮา ต่างจังหวัดเฮา ถึงบ่อสิลึกส่ำใดมันก็หมดเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งบ่อปลา เฮาก็มาดูไว้เนาะเพื่อนๆ ถ้าวันใดวันหนึ่งเฮาพอมีเรี่ยวมีแรงทำได้ เฮาก็สามารถไปทำแบบเป็นของเฮาเองได้เนาะ ตอนนี้เฮาก็ท่องโลกกว้างไปก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็บ่าวบ้านนาออนทัวร์ก็เป็นสไตล์แบบนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ ถ่ายผักสวนครัว ถ่ายการเกษตร เดี๋ยวพามาเบิ่งตอนที่ว่าเพิ่นลงเครื่องปลูกของฝังไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นฮั้วเป็นหยัง อันนี้บ่าวบ้านนาก็ถ่ายอยู่ปทุมธานี ลาดหลุมแก้วเนาะเพื่อนๆ เนาะ ตำบลนาใหม่ จะอยู่ช่วงๆ แบบแยกนพวงศ์เนาะเพื่อนๆ เนาะ ที่บ่าวบ้านนาคืออยู่แถวๆ แยกนพวงศ์ สวยๆๆ เดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะไปถ่ายเบิ่งบ่อปลาข้างหน้าเนาะเพื่อนๆ เนาะ โอเค เดี๋ยวไปฮอดสิถ่ายอีกทีหนึ่ง โอ้ นี่เนาะเพื่อนๆ เป็นบ่อที่ <laughs> ใหญ่เลย ตอนแรกที่บ่าวบ้านนามาตอนเมื่อปีที่แล้วเนาะ ที่ตอนที่บ่าวบ้านนามาคือว่าแถวนี้ยังเป็นป่าอยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่นยังบ่ได้ปรับปรุง บ่าวบ้านนาเดินมาถึงนู่นแล้วก็เดินเข้ามามีบ่อนี่ ก็คือว่าคล้ายๆ ว่าสิมาตกปลาเนาะเพื่อนๆ เนาะ ที่นี่เป็นที่ของวัดเนาะเพื่อนๆ เป็นที่ของวัด แต่บ่ฮู้ว่าวัดใดเนาะ ได้ยินแต่เฒ่าแก่บ่าวบ้านนาเพิ่นว่าเป็นที่ของวัด โอ้ อันนั้นก็สิมีนกเป็ดนะ นกเป็ดน้ำเพื่อนๆ นะ นกเป็ดน้ำ มันลอยเล่นกันอยู่เนาะ สามตัว อาจจะเป็นสามพ่อแม่ลูก ถ้าเฮามีที่แบบช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ถ้ามีที่เป็น โอ้ สบายเลย บ่จำเป็นต้องไปง้อกรุงเทพฯ บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหยังเลย แค่เฮาอยู่ส่ำนี้เฮาก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของโครงการพ่อหลวงเพิ่นแหละเนาะเพื่อนๆ เนาะ น้ำก็นี่ก็สิเป็นน้ำแบบไหลเวียนเนาะเพื่อนๆ เนาะ มันสามารถออกไปลัดๆ เลาะกันได้ มันเป็นน้ำแบบหมุนเวียนเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิไปถ่ายแบบเป็นภาพมุมสูงให้เบิ่ง แล้วก็ <laughs> แคปจากหน้าจอลงมาเนาะเพื่อนๆ เนาะ เนื่องจากว่าบ่มีโดรน โอ้ สวยๆ มีที่มาเลี้ยงปลาขาย โอ้ นำส่งเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา สบาย ทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้เลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เฮาบ่ต้องเฮ็ดงาน แต่ว่าเสียแต่ที่บ้านนอกเฮามันเก็บน้ำบ่ได้เนาะ ที่มีอยู่แต่มันเก็บน้ำบ่ได้คือแถวๆ นี้เนาะเพื่อนๆ โอเคเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาไปถึงนั้น โอเคเนาะ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ได้มาเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะเพื่อนๆ เนาะ พามาเบิ่งบ่อกุ้งบ่อปลาของเพิ่นเนาะ เบิ่งไว้เป็นบทเรียนเป็นความรู้เนาะเพื่อนๆ เนาะ ช่วงนี้เฮาก็ยังบ้านนอกเฮามันบ่มีน้ำคือบ้านเพิ่น เฮาก็มาเบิ่งไว้เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ด้านหลังเป็นน้ำเป็นที่ แต่นั่นคือว่าเป็นที่ของวัดเนาะเพื่อนๆ เนาะ แต่นั่นเป็นที่ที่สวยงาม แผ่นกองนะครับเพื่อนๆ เนาะ เป็นที่ที่สวยเลย โอ้ อย่างอลังการเนาะเพื่อนๆ เนาะ อยู่ปทุมธานี ตำบลนาไม้เนาะ ลาดหลุมแก้ว บ่าวบ้านนาอยู่ สวยๆ สวยๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่บ่าวบ้านนาคิดในใจเนาะเพื่อนๆ ถ้าว่าบ่าวบ้านนามีที่แบบนี้นะ คิดจะปลูกต้นกล้วยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยน้ำว้าตามสถานที่ต่างๆ เนาะ เพื่อถ้ามีกล้วยนะ คือว่าเฮาปลูกครั้งเดียวก็กินตลอดทั้งปีแล้วนะเพื่อน เก็บผลขาย เก็บใบตองขายเนาะเพื่อนๆ เนาะ ส่วนต้นกล้วยที่ตัดไปก็เป็นไปบดพวกอาหารให้สัตว์ ให้หมูเนาะเพื่อนๆ เนาะ พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ ถือว่าดีเนาะเพื่อนๆ เนาะ ถ้ามีที่แบบนี้ บ่าวบ้านนาก็คิดว่าอยากมีจั่งซี้เนาะ ปลูกกล้วยปลูกหยัง ถ้าปลูกกล้วยนี่เพิ่นสิปลูกไว้เนาะเพื่อนๆ แถวนี้กล้วยเพิ่นปลูกไว้หลายๆๆ ปลูกเต็มเลยรอบมันนี่เลย ในรอบสวนเลย แต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกหลาย เฮาก็สามารถมาเดินได้เนาะ ถ้าว่ามันเป็นสวนมื้อใดขึ้นมา ก็คือว่าเฮาก็มาเดินในที่ของเพิ่นบ่ได้เนาะเพื่อนๆ เนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเดินชมได้ แต่ว่าถ้ามาได้ก็มาตอนเพิ่นอยู่ พอมาถ่ายคลิปเพิ่นตอนเพิ่นปลูก เผื่อว่ามาเป็นการเรียนรู้เนาะเพื่อนๆ เนาะ สวยๆๆ เดี๋ยวสิลองเบิ่งผักเบิ่งเพิ่นปลูกเนาะเพื่อนๆ เนาะ บ่าวบ้านนาไปเบิ่ง โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่สวนเลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆ หลังจากนี้บ่าวบ้านนาเดินมาก็เห็นเพิ่นปลูกข้าวโพดเนาะเพื่อนๆ ข้าวโพดเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ก็เป็นข้าวโพดหลาย นี่ดีๆๆ ปลูกไว้กิน ตอนนี้ก็มาบ่าวบ้านนามาถ่ายเบิ่งข้าวโพด เจ้าของที่เพิ่นปลูกไว้เนาะ นี่ก็คือว่ามันก็ได้กินพอดีเนาะข้าวโพดนี่ เอาไปเฮ็ดกินกับหมูกระทะหยังก็ได้เนาะ มันกำลังอ่อนๆ ถ้ามันใหญ่มาเฮาก็มาย่างมาเผากินเลยเนาะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ดีๆๆ นี่เพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยเนาะเพื่อนๆ เดินมาก็พอดีเจอสวนข้าวโพดเพิ่น เพราะว่าที่เพิ่นมันโล่งมันใหญ่เนาะเพื่อนๆ เนาะ เพิ่นก็เลยปลูก อาจจะเป็นพนักงานเพิ่นปลูกไว้กินแต่นี่เนาะ โรงงานข้างๆ โรงงานบ่าวบ้านนาออนทัวร์ อันนี้ก็มีต้นละกอ โอ้ ปลูกครั้งเดียวกินทั้งปี เหมือนโรงงานบ่าวบ้านนาเนาะ คือว่าปลูกข้าวโพด ปลูกหมากแตงก็ได้เนาะ เดี๋ยวไปเดินเบิ่งแปลงผักเพิ่นก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่เนาะเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นโรงงานที่บ่าวบ้านนาทำงานอยู่ บรรยากาศยามค่ำคืนเนาะเพื่อนๆ ก็เป็นมืดๆ พอดีบ่าวบ้านนาไปถ่ายคลิปมื้อนั้นไปมืดโพดเนาะเพื่อนๆ เนาะ ก็เลยว่าจะไปถ่ายผักก็มันมืดเกิน ก็เลยว่าบ่เห็นเนาะเพื่อนๆ เนาะ เป็นผักคะน้าเนาะเพื่อนๆ คะน้า เป็นผักขะยาแบบมันเป็นแบบหย้องๆ มาประมาณนี้เนาะ จะเอิ้นว่าจั่งใดนะ คะน้ากูดบ่ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิขึ้นภาพให้เบิ่งว่าเป็นผักคะน้าแบบใดเนาะ แต่ว่าบ่าวบ้านนาก็บ่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าไปเดินหาก็เลยเห็นเพิ่นปลูกไว้ เดี๋ยวตอนรอเบิ่งตอนภาพกลางวันนะเพื่อนๆ นะ บ่าวบ้านนาจะกลับไปถ่ายใหม่คลิปหน้าเนาะ ว่างๆ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาไปถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะเพื่อนๆ เนาะ โอเค เพื่อนๆ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์นะ ครับ บ๊ายบายครับ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ